สวัสดีทุกคนชาว rov ทุกทุกท่านด้วยอยู่กับผมโคคุโตะ X2 นั่นเองครับผม ผมจะมาเล่นเกม rov อยู่เกม rov Garena เป็นเกมแนว ห้าวี ห้า เป็นเกมแนวต่อสู้การปะทะครับผม ซึ่งเกมนี้ง่ายๆครับผม ทุกคนอาจจะเคยเล่นนะนะผมเดี๋ยวผมจะ เช่าอะไรเยอะ ผมบอกจะให้ผมเช่าอะไรเยอะครับ อ่า ทุกคน แต่ ผมมาแล้วผมว่าเขาจะให้ผมเช่าอะไรครับ ผมจะไม่เล่นโหมด นั่นก็คือ ห้าวี ห้า ครับผม มา มาผมจะหนึ่งหนึ่งกับง่ายครับ ผมเอาหนึ่งหนึ่งกับบอทก็ จะคู่เลย มาครับง่ายมากครับ
You miss every shot you don't take.
เรียบร้อย ครับ ไปยังไงครับ ไปดูกัน เลย อ่าครับ เฮ้ยทำไมเน็ตบอทเร็วจัง โอ้บอทไอเนี่ยมันเป็นลูกเกม สาขาปุ่มเกมช็อปแล้วผม บางคนอาจจะคิดว่า พี่คะพี่คะเติมยังไงครับผม เอา แต่ผมไม่สอนนะ เพราะไม่อยากสอนอะแต่ผมไม่ชอบเติม rov เพราะว่ามันแพง ผมเติมไม่เป็นอะ rov สามสองหนึ่งแล้ว อ๋อ อาหารหา